5 4 3 2
กลับมาแล้วนะฮะกับ JACKLEKK Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู 10 ประตูสุดสวยเหมือนเดิมครับ ในแมตช์ที่ 37 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ท้ายๆของฤดูกาลแล้วนะครับ หลายประตูก็มีความสำคัญต่อทีมทีมนั้นพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลุ้นอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรป หรือว่าเป็นประตูของทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ รวมมาให้แล้วฮะกับ 10 ประตูสวยๆประจำแมตช์ที่ 37 นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยดูแล้วชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับ
ลูกเตะมุมของวิลล่าครับ มาฟูลแคนแล้วโอ้โหตรงตาข่ายครับ ยอดเยี่ยมเลยเฟรเชเก้ วอลเล่
โอ้โห บอลนี่โค้งมาแล้วคือมีผู้เล่นอาร์เซนอลขึ้นไปโหม่งแต่ ทั้งสองคนนี่โหม่งแล้วบอลแทบไม่เปลี่ยนทางฮะ นี่ทารอนมิงส์เช็ดมาให้ครับทำให้เกมรับอาร์เซนอลโหม่งไม่โดนครับ เป็นทารอนมิง assist นะฮะแบบนี้ เสาแรกนี่มุมมัน น้อยมากนะครับแต่ว่ายิงผ่านไปได้
ใช่ครับ
เอาละครับฟรีคิกครับซิกุสัน เปิดมาโคกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับโอ้โหริชาร์ลิสันลูกนี้ เนี่ยครับคือเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่า ลูกหัวดีมากนะครับคือเราอาจจะเห็นเขาจุดเด่นก็คือทักษะดีเป็นบราซิเลียนแต่ว่าลูกหัวเนี่ย
เพราะว่าทำประตูออกนำก่อนได้เลยครับเอเวอร์ตัน จังหวะมงเข้ากรอบครั้งแรกเลยครับของริชาร์ลิสันแล้วก็เป็นประตูเลย สะบัดนิดเดียวครับไม่ล้ำหน้าชัดเจนเลยครับ โขกหนีมือของดินเนสันเข้าไป ยุ่งซะแล้วครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคือโดนประตูออกนำก่อนแบบนี้เนี่ยแล้วตามที่เรียนไว้ตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยด้วยพยายามจะบินปัดสุด
ไอวอลเกอร์เปิดมาโอ้สลิงเข้าทางแล้วซัดโอ้โห ดูแทบไม่ทันแล้วครับ 1-0 ไปแล้วครับนาที 31
โอ้โหชอบมากนะครับ ต่อจากบอลมัดก็จะเป็นทางด้านวัตฟอร์ดเนี่ยแหละครับที่ทางด้านของเรมเซอริงนี่ยิงกระจายเลยนะครับ ดูกันนะครับ ก็อยู่ในท่ามกลางวงล้อมเหมือนกันแต่ว่าสกัดมาไม่ดีนะครับ เจอยิงแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ภาพช้าเนี่ยพยายามจะทำให้ดูว่าเฮซุสนี่อยู่ในตำแหน่งรับหน้านะครับแต่แหมยืนตัวตรง
เล่นกันสั้นๆก่อนครับ จังหวะของมาเซียลพลิกแล้วก็ทำชิ่ง 1-2 มาเซียลไหลกลับมากรีนวูดซ้ายแล้วยิงโอ้โหคมจริงๆครับเมสันกรีนวูดตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับเป็น1-1
โอ้โหเนี่ยแหละครับคือการพยายามที่จะเข้าทำของแมนยูนะครับ ดูครับตั้งแต่กรีนวูดแล้วนะครับให้กับทางด้านของมาร์เซียลครับ เล่นกันอยู่2คนครับก่อนที่จะคืนกลับมาแล้วก็ ซ้ายอีกแล้วครับ ซัดลูกนี้หมดสิทธิ์เลยครับทางลูคัสฟาเบียนสกี้
คือยูไนเต็ดช่วงหลังเนี่ยสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันพลิกไปกับแผงเกมรุกด้านบนก็คือการพยายามเล่นชิ่งกันสั้นๆแบบนี้นะครับ
อ้าวเท้าเส้นจ่ายไม่ดีโดกตี้ ย้อนมาเจ้าบูรินโญ่ยกขึ้นมาโดกตี้โชว์ไปแล้วจิ้มลูกนี้แล้วมงจ่อๆเข้าไปครับโอ้โห แม่โพเดนส์ โอ้ลูกนี้สวยครับ แล้วเล่นแบบเข้าใจกันด้วย
มงจ่อๆแบบนั้นนี่ก็พลาดยากครับ ออกบอลพลาดเองครับพาเลสในจังหวะที่จะขึ้นเกมรุก แมตต์โดตี้ครับแอสซิสให้โพเดนเซียมงจ่อๆครับ
จังหวะเปิดของมูรินโญ่ก็แม่นครับแม่นกันหมดครับ3คนนี้ โอ้โหแล้วมงแบบ จ่อๆเลยครับ
จะเลือกอย่างไรรอให้เฮริเคน เจอเบเน็ตแหละครับเคน โยกมาแล้วปั่นโค้งโอ้โห โอ้สุดสวยเลยครับ
3-0 เลยครับโอ้โห40 นาทีครับสเปอร์ที่ครองบอลน้อยกว่าโอกาสยิงน้อยกว่าครับ ไม่ฟาวล์แล้วมูร่าไหลมาให้เคน เบนเน็ตก็วิ่งประคองไปครับแต่พอปล่อยให้เคนเนี่ย turn หมุนกลับมาได้ครับโอ้โหแล้ว แตะหนีเบนเน็ตก็ คือเชื่องช้าเกินไปครับ
ครับ
ที่จะขวางทางได้ครับโอ้โหแล้วดูครับเหนืออื่นใดก็คือ การวางเท้า
ดอกเคอร์ตี้ มาให้เตาเล่ แตะลอดขาเลยครับโอ้แข็งแกร่งเตาเล่หลุดไปเขตโทษไหลกลับมาฮิมิเนสยิงไม่โดนล็อกเข้าซ้ายจอห์นนี่พลิกแล้วตวัดยิงลูกนี้โอ้โห สวยงามครับ 2-0 โอ้โหจอห์นนี่ โอ้ยิงเป็นกองหน้าเลยครับลูกนี้
หนีโจเอลวอร์ดนะครับและซัดด้วยขวาเข้าจะได้
แข็งจริงครับเตาเล่ชนก็ไม่ล้มนะครับ
นี่ครับ เริ่มต้นจากคนนี้ครับ ให้เจตนาคือราอูล ฮิเมเนสเป้าแรกก่อนนะครับแต่ว่าทะลักมาถึงจอนนี่ครับ
คุณสั้นเปิดมาแล้วฟาดกลับหลังโอ้โห
โอ้โห
ชนได้คิดวูสครับโอ้โหโอ้
แล้วดูครับ ทันทีที่นอริช
สามคนที่สกัดมาแล้วก็มาเบรกอีก2คนทำให้บอลไม่ดีพอ
โอ้โห
โดนนักแข้งด้วย
ใช่ครับบอลเปิดจากกุนมุนสั้นมาเนี่ยวูด ก็ไม่ได้กระโดดอะไรมากด้วยนะครับเหมือนเนี่ยยืนขาหลักยังปักอยู่กับพื้นเลยครับ กลับหลังยิงฟาดโดนหน้าแข้งครับ
ครับ ลูกฟรีคิก โดยอเล็กซานเดอร์อาร์โนปั่นโอ้
โอ้โห
โห ไม่ได้ขยับเลยครับเกป้าโอ้โห
ถือว่า สองประตูหลังเขาที่ทำได้กับ Liverpool เป็นลูกลักษณะแบบนี้นะครับ ไกลใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าน้ำหนักทิศทางเป๊ะจนกระทั่งเคป้าทำได้ครับว่าย่อเข่าดูเท่านั้นเองนะครับ เห็นบอลอีกทีนึงก็ไม่ทันพุ่งออกตัวแล้วครับ
ติดฟานได้แต่แปะไปเข้าทางวิลเลียน เชื่อมโอ้เขาทางเกต้าได้ขวาของเกต้าโอ้โห 1-0 เลยครับ
โอ้โหโอกาสครั้งแรกมาเลยนะครับ Liverpool กลายเป็นทีมที่ได้บอล แต่จังหวะที่ปั๊มกันแล้วนี่ก็กลายเป็นว่าล้นกลับมาเข้าทางของนาบีเกต้านะครับ
เป็นวิลเลียนที่พลาดนิดเดียวเลยครับ
เคาะกันตรงนี้วิลเลียนแต่งบอลแล้วมันดันไม่ไปข้างหน้านะครับเฉียงออกข้างมีบานาโดมาช่วยสกรีนให้แล้วก็ที่เหลือครับเป็นโชว์ของนาบีเกต้า จากฟันได้ที่เคาะให้ไม่ดีแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับมีไปตามเบียดกันต่อจนกระทั่งวิลเลียนก็เสียบอลคืนมาให้นาบีเกต้าอีกรอบหนึ่ง แล้วดูวางขวาลูกนี้นะครับหมดสิทธิ์เซฟจริงๆสำหรับเคป้า